สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสามช่าและพี่เพื่อนชาวยูทูบทุกท่านนะครับวันนี้มาเจอใครดูด้วยครับผมรายงานตัวนะครับ
สวัสดีครับผม อ้ำ NO สามช่า NO 922ครับผม
น้องอ้ำนะครับผมแน่ดุ๊ก
แอดมินมะพร้าวซิ่ง
นะครับผมนะ เราก็จะมาดูแป้นแตรของนะ Nissan นะครับผมนะตัวนี้ ที่เขาบอกว่า ตัวนี้จะเป็น ปุ่มอยู่ข้างบนนะ
ได้ครับ
แป้นแบบเนี้ยจะกดยากหน่อยปะกดมันก็ไม่ยากนะ
มันก็ไม่ยากพี่ก็นิ่ม
ไม่ยาก นิ่มดีนะแต่มันจะกดแต่ข้างบนนะเดี๋ยวเรามาลองกดแป้นแตรตัวนี้กันนะ
ครับ
ว่าจะกระโดดดีหรือเปล่านะ
หวออยู่นี่นะพี่
หวอมีหวอด้วยตัวไหนหวอตัวไหน
หวอด้วย นี่ผมนี้ สีเหลือง
จัดไปจัดไป
<laughs> เป็นไงบ้างพี่
นิ่มๆใช้ได้เลย <laughs> ออกจากมั่วนิดนึงครับผม นะแป้นแตรแบบนี้นิ่มมากๆนะครับผมนะนี่
ครับ
ของNissanนะได้ทำอะไรไหม
ไม่ได้ทำเลยครับกดไปเดี๋ยวมันก็นิ่มเอง
นะฮะนี่ของNissanนะโห
ขอ
ตอน
จัดให้ชมครับ
ได้ให้น้องอ้ำจัดอีกสักรอบ แต่จังหวะเราจะออกมั่วๆเลยนะเขิน โดนถ่ายกล้องมาแล้วเขินนะ อ่ะเดี๋ยวฟังน้องอ้ำอีกทีนี่ ใช้ย่อยนะครับคันนี้ สเต็ปสุดยอดสุดยอดน้องอ้ำนะผม แน่นอนแน่นอนแน่นอน ไหนม้ากระโดดอยู่ตรงไหน
หมากระโดดล้มจะหมดแล้วเสียงจะเพี้ยนนะ
ละ หาเมียใครเมียมันนะช่วงไหนช่วงนั้นช่วงใครของมันนะ ของผมก็จะอยู่ช่วงล่างนะของน้องอ้ำก็จะอยู่ช่วงบนนะ นะ นี่ม้ากระโดดโอเคครับผมขอบคุณน้องอ้ำมากๆครับผมนะ
ครับผมครับผม
วันนี้ ไปไหนต่อครับน้องอ้ำวันนี้
วันนี้กลับบ้านครับพี่เพิ่งมาจากไอ้ท่าจีนนี่เอง
อ๋อครับผมขอบคุณมากครับน้องอ้ำเดินทางปลอดภัยนะครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม